ใจคอจะทำให้ง้อรอจนเมื่อไร จึงยอมพูดจาด้วยสักครั้ง หลบฝน แม่คุยด้วยเนี่ย สนใจแม่มั่งดี แม่ครับ หลบฝนจะนอนครับ แม่อยู่วุ่นวายได้ไหมครับ รำคาญจริงๆเลยแม่เนี่ย เออ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวแม่ไปปล่อยน้องวิ่งก่อนนะ โอเคไหมหลบฝน อันนี้เป็นโซนหน้า วันนี้ปล่อยน้องโซนหน้า เพราะว่า ให้พี่นอนโซนใน อันนี้ชื่อคุณนายหมูหวาน เป็นผู้หญิงตัวเดียวในบ้าน ลาเต้ เต้ครับ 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 ชูความหล่อหน่อยครับ เต้ครับ ลาเต้ ชูความหล่อหน่อยลูก อันนี้ชื่อลาเต้นะครับ ชูความหล่อหน่อยครับ ลาเต้ครับ ลาเต้ครับ อ้วนๆ อันนี้หนึ่งคู่นะคะ พอปล่อยด้วยกันเยอะๆไม่ได้ คุณนายหมูหวานสุดสวย
หมาป้าอ้อมก็มีแฟนคลับ มีแฟนคลับอยู่ โอ้ย ไม่ค่อยยิ้มกันเลย
นี่แฟนต้า ตัวนี้ชื่อแฟนต้า ตัวนี้ชื่อกล้วยเจ๋ง เจ๋งออกมาสิลูก รูปหล่อออกมาสิครับลูก ออกมาครับ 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 เอาไปออก
ต้องคอยถ่าย ลืมไป
แฟนต้ากับกล้วยเจ๋งอะ เจ๋งขึ้นสิลูก เจ๋งขึ้นไหมครับขึ้นเป็นไหม
ไปซื้อข้าวกัน
ไป
เดี๋ยวกลับมาดูให้
ต้อง ปล่อยโซนหน้าเพราะว่า โซนในพี่ชายหลับอยู่ ต้องทำความสะอาด แบบเนี้ยทุกวันเช้าเย็น แปดกรง นินจาครับ นินจานี่จะน่าสงสารที่สุดเพราะว่าจะไม่ทำใครแล้วก็ไม่เกเรถ้าปล่อยข้อแคบๆอย่างเงี้ยจะปล่อยนินจาแค่ตัวเดียวเพราะว่าถ้าปล่อยคนอื่นด้วยจะเกเรนินจาและนินจาจะวิ่งไม่ทันเขา น่าสงสาร เป็นกระต่ายตัวใหญ่แต่ใจปลาซิว จ้าวิ่งสิลูกทำไมจ้าไม่วิ่งล่ะครับ ไปสิครับวิ่งสิครับลูก หนูนั่งทำไมล่ะลูก หนูนั่งทำไมล่ะลูกทำไมหนูไม่วิ่ง อีคิวกับทามะ คิวอยู่เฉยๆสิลูก ตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อ อี คิว ตัวนี้ชื่อ อี คิว ซังให้แม่ถูกหวยสองครั้งแล้ว อี คิว ซัง คิวครับหันหน้ามาหน่อยสิลูก คิวครับ ตัวนี้ชื่อทามะ ทามะครับ อี คิว อี คิว สีช็อกโกแลต ทามะ ทามะเป็นสีเทา เทาเข้ม ทามะเป็นกระต่ายที่ถูกเอามาปล่อยในบ้าน จะอยู่ที่แคบๆหน่อยนึง คิวครับ นี่คิวเป็นกระต่ายที่ตัวเล็กที่สุดในบ้าน เล็กกว่าน้องอีก ลงมาแป๊บเดียว พื้นที่เต็มไปด้วยกับระเบิด ตัวแสบยูริ ยูริ ตัวนี้โดนคนขายหลอก บอกว่าเป็น ผู้หญิง ตอนแรกอ่ะให้ชื่อว่าซายุริ หรือยูริจัง ทำไปทำมากลายเป็นยูริซัง หลังอานด้วยนะหลังอ่ะหลังอานหลังอานด้วย ตัวแสบ หืม แสดงความเป็นเจ้าของไถเข้าไป ไถเข้าไป ไถเข้าไป น้องเล็กนี่จับยากมาก มารู้จัง มารู้ซังไม่ใช่มารู้จัง จับยากมาก เพรียวเกิน แสบสุดๆ ไวมาก เคลียร์พื้นที่ของน้องเสร็จละ หลบฝนครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแม่รดน้ำต้นไม้ไปนั่งหน้าบ้านนะแม่เคลียร์พื้นที่น้องล้างพื้นให้เรียบร้อยละ กินข้าวไม่เยอะแล้วกลางวันกินน้อยกว่ากลางคืน นี่แล้วของเก่าก็ไม่กินนะต้องเททิ้งนะ ลุกขึ้นสบตาหน่อยดิ เนี่ย ลุกหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย อย่าเอาแต่นอน ลุกหน่อยดิลุกหน่อยดิ อย่าเอาแต่นอน วันวันนึงเอาแต่นอน เหมือนยังง่วงอยู่เลย แต่กลางคืนเดินนะ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมากลางวันก็มีเดินถ้าปวดฉี่ก็ลุกไปเดินตุปัดตุเป๋ไปข้างหน้าฉี่เสร็จก็กลับเข้ามา เหมือนเดิมตรงนี้พื้นมันเย็นอ่ะพื้นมันเย็นมาก ตรงนี้ไม่ร้อนด้วยชอบนอนแถวๆนี้ อย่างนั้นแม่ไปทำอย่างอื่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่มาหาข้าวให้หลบฝน โอเคไหม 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 แม่ขอเก็บเรา ไปเดินมาอ่ะเดินมาหลบฝนจะทำอะไรก็ทำไป ทำอะไรก็ทำไปลูกทำอะไรก็ทำไป เดี๋ยวก่อนลูกเก็บเราก่อน ไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ หาว ยัง เหมือนยังไม่แบบไอ้นี่ดี ไปเดินโชว์หุ่นหน่อยไปเร็วไปเร็วไปเดินโชว์หุ่นหน่อยเร็ว เร็วครับไปเดินโชว์หุ่นหน่อยครับดิกหางดิกหางดิกหาง ไปเลยครับไปเดินโชว์หุ่นหน่อยครับเร็ว เร็วเร็วครับ ไปลูกไปแล้วเดินโชว์หุ่นดิ ดิ เดินโชว์หุ่นดิเดินดิ ถ้าเดินไม่ได้บังคับให้เดินนะก็คือหางจะตั้งแต่ถ้าบังคับให้เดินหางจะตกคือไม่พอใจ อ่ะเดินโชว์หุ่นดิ เออโชว์หุ่นหน่อยอืม โชว์หุ่นหน่อย อืมหาที่นะหาที่นะ ปกตินะคะไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่าขี้เกียจยังไม่ได้เวลาลุก หายากเหลือเกินแม่โอ้ยตายหายากเหลือเกิน มุมไหนเนี่ยเอา เอามุมไหน หากลิ่นไม่เจอ แม่ล้างซะเลี่ยมเกิน อ่ะโอ้ เอายังไม่ได้ที่ เอา เออเอายังอีก ยังไง จะออกแนวหงุดหงิดนิดนึง เสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็ไปนอนเชื่อได้ เดี๋ยวแม่จะได้ล้าง ปกติดีค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร โอ้ยสบายใจแล้ว ไปละ ไปละ นะไปละ ไปละ วิ่งอ้าวเลย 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 แม่นี่อะไรนักหนาของแม่นะ กินไหม ไม่กิน ของเดิมไม่กิน เป็นไงครับ เอ๊ะดูตาดิ ดูตา ตา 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 ดูตา นั่นน่ะเห็นไหมอะตา ตา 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 อะตา ตา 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 อะตา ตา ตา ดูตา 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 อะตาลืมตาสิลูก คัน ไปดีกว่า เอาเอาโอเค